เติมลมไนโตรเจนผสมลมธรรมดาอันตรายหรือเปล่า เรื่องนี้มีหลาย ๆ คนถามมานะครับ เพราะว่าการเติมลมไนโตรเจนครับข้อดีเนี่ยก็มีเหมือนกันครับ เพราะว่าที่จะช่วยยืดอายุการใช้งานของยางรถยนต์ได้นะครับ ส่วนประกอบของลมไนโตรเจนเนี่ยก็คือแทบจะไม่มีส่วนผสมของไอน้ำเข้าไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะช่วยยืดอายุยางรถยนต์ได้ส่วนหนึ่ง แล้วก็ทำให้เราไม่จำเป็นจะต้องเติมลมยางบ่อยๆครับ เพราะว่าโอกาสที่จะรั่วซึมน้อยกว่าสำหรับการเติมลมไนโตรเจนแต่ละครั้งนะครับทำให้ความถี่ในการเติมลมยางรถยนต์แต่ละครั้งเนี่ยเราลดลงไป ทีนี้มันก็มีเรื่องที่เราให้ต้องพิจารณาเหมือนกันครับ เพราะว่าลมไนโตรเจนนั้นอาจจะหาที่เติมยากหน่อย แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการเติมลมแต่ละครั้งก็จะสูงกว่าเมื่อเทียบกับลมธรรมดาทั่วไปครับ ทีนี้พอเราขับไปแล้วเราหาที่เติมลมไนโตรเจนไม่ได้ทำยังไงดี เติมลมธรรมดาเข้าไปก่อนได้เลยนะครับ เพราะว่าลมทั้งสองประเภทนี้นะครับจะไม่ทำปฏิกิริยาในลักษณะที่เป็นผลเสียต่อกัน เพราะฉะนั้นนะครับเราก็สามารถเติมลมปกติเข้าไปได้เลย ในลักษณะที่ให้มีแรงดันตาม